สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม บรรยากาศภายในหมู่บ้านของบ้านโคกจาน ตำบลโคกจาน อำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket นะครับ บ้านโคกจานก็ ถือว่าเป็นหมู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่มีความเจริญมากๆของจังหวัด Sisaket นะครับ สังเกตได้จากมีร้านค้า ร้านขายภายในหมู่บ้านสองข้างทางนี้เยอะทีเดียวนะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านโคกจานนะครับ ก็มีร้านค้าร้านขายอู่ซ่อมรถ นะครับมีแทบทุกอย่างนะครับ มีแทบทุกอย่างเหมือนในอำเภอที่มีนะครับ สองข้างทางก็ร้านค้าร้านขายเยอะทีเดียวนะครับ นี่คือบ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket นะครับ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มี เศรษฐกิจดีนะครับหมู่บ้านนี้ นอกจากภายในหมู่บ้านที่มีความเจริญแล้วก็ยังมีวัดที่สวยงามนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่นี่นะครับนั่นก็คือ วัดป่า ศรีมงคลรัตนารามนั่นเองนะครับนี่ครับเห็นป้ายแล้วครับวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับก็ตั้งอยู่ที่บ้าน โคกจาอยู่ใกล้ๆกับบ้านโคกจานนะครับ มีร้านขายยาขนาดใหญ่ด้วยนะครับที่หมู่บ้านแห่งนี้ วัดป่าศรีมงคลรัตนารามซึ่งเป็นวัดที่สวยงามนะครับอีกวัดหนึ่งก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านโคกจานนะครับ ห่างจากบ้านโคกจานน่าจะประมาณแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับไม่ไกลนะครับจากบ้านโคกจาน เส้นทางนี้นะครับก็ไปที่อำเภอปรางกู่ได้นะครับเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่มี ต้นตาลที่สวยงามนะครับที่ดาบวิชัยท่านมาปลูกไว้นะครับ หมู่บ้านนี้นะครับบ้านโคกจานนะครับนอกจากจะมีวัดป่าศรีมงคลรัตนารามอยู่ใกล้ๆนะครับก็ยังมี ถนนต้นตาลดาบวิชัยนะครับก็สวยงามอีกเช่นกันนะครับเมื่อสักครู่มีร้านกาแฟด้วยนะครับ มีวัดป่าหนองหวายเลี้ยวขวาไปนะครับ ขวามือเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลโคกจานนะครับเป็นเทศบาลขนาดใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นลำห้วยวะนะครับ ซึ่งเป็นลำห้วยขนาดใหญ่นะครับ ที่มีความ สวยงามนะครับ น้ำน้ำเยอะแล้วนะครับ น้ำไหลแรงทีเดียวครับ นี่ครับลำห้วยวะ บ้านโคกจาน ตำบลโคกจานอำเภอ Uthumphonphisai จังหวัด Sisaket นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยบ้านโคกจานมาแล้วนะครับ ข้างหน้าก็เป็นทางเข้าวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ ทางด้านซ้ายมือข้างหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ